สวัสดีค่ะสวัสดี
เขาทำช่องแล้วบอกทำยัง
<laughs>
ทำแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีไร้สกัด
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เอ่อไร้สกัดดังซึ่งหัวหน้าจอยแคสซิ่งมาแล้วค่ะ
หัวหน้าโจ๊กแคทซิ่งนะครับ ครับนี่ครับฝากติดตามด้วยนะครับหัวหน้าโจ๊กแคทซิ่ง
เอา วันนี้วันนี้อากาศช่วงเช้าเช้าสดใสหน่อยนะคะ มีฟ้าออกปลอดโปร่งแล้วค่ะ วันนี้เราจะเอ่อ ออกงานกัน วันนี้จะพาไปไปเที่ยวสายตรีหกปะสัก สักเอ่อ สักร้อยสองร้อยเที่ยว <laughs> จะพาไปเที่ยว สักหน่อย วันนี้ วันนี้น่าจะพา พาพาพาเจ้าแมวยักษ์นี่แหละไปไปเที่ยวค่ะ วันนี้พาแมวยักษ์ไปเที่ยวนะคะ อ่าอันนี้คือ ที่ทำงานของ หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งเอ้ย ก็ยังไม่ซิ่งเท่าไหร่นะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นมือใหม่หน่อย คนแรก เมื่อวานก็เมื่อวานตอนตอนเย็นๆก็นิดหนึ่งอยู่ <laughs> ทดสอบ
รอดู
อ่าวันนี้เราก็มาเจอกับเฮียเนตรค่ะ
น่าจะไม่ถึงเดือนนะหัวหน้าโจ๊กแคทซิ่งเนี่ย เพราะว่าหัวหน้าโจ๊กมีคนติดตามเยอะนะ
อ่ะเรามาทักทายหัวหน้าโจยนิดหนึ่งเนาะค่ะ
รอดูกันนะ
มามาทักทายเจ้าของช่องนิดหนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้า สวัสดี เอฟ ซี จะพึ่งหน่อย
ทำอะไรคุยกันแต่เช้าเช้า
<laughs> สวัสดีสวัสดี
กันเช้าเช้าเป็นยังไง
F สวัสดี เอฟ ซี จะพึ่งด้วย นี่ โอเคค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ หวังว่าจะจะจะติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ในครั้งครั้งต่อไป หวังว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อ่า อันนี้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ร็อกคงโคย คันนี้ก็ทุกคนก็คงจะได้ได้เห็น
ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับหัวหน้าโจ๊กแคทซิ่งนะครับ
ได้เห็นแล้วแหละเนาะ
ช่องใหม่แต่ว่าคนดังแล้วนะฮะ
ก็ ว่าไง
ไม่ดังหรอก คนดังแล้วนะครับ
เอาให้กินข้าวโพดแต่เช้าเลย โอ้ยเนาะ หัวหน้าจุด
อาหารเช้า
ให้ ข้าวโพดปัญหานี้เพิ่มโปรตีนค่ะ เพิ่มโปรตีน <laughs> โอ้ยมันนี่คงค่อยออกงานเห็นน้องตามาไป กีตามาไป
เอารถไถออกไปแล้ว
เออโอเค เอาไปออกไปละ วันนี้ก็เดี๋ยว หาไปเยอะนิดหนึ่งก่อน
ตามด้วยนะครับในช่อง YouTube
ฮะ ตอกแล้วตอกแล้วตอกแล้ว หาไปเยอะ ตอกแล้วตอกแล้ว ไปเยอะนิดนึงอ่า สวัสดีคุณคงคอย สวัสดีป่าเยย ป่าเยยสวัสดีค่ะ
อะไรไม่สวัสดีค่ะคนสวยไม่อยากคุยด้วย
สวัสดีเจ๊พึ่งน้อยสวัสสวัสดี
มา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 คนสวยไม่อยากว่านั่งครับมีปัญหาครับ
สวัสดี สวัสดี อันนี้จากช่องหัวหน้าจอยแคทซิ่ง
ว้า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  ว่าสวัสดีเลย
ต้องต้องสวัสดีอาอาย้อนแสงนิดนึง
ระวังนะโดนโคลนนะเนี่ย
ต้องสวัสดีนิดนึง
คนสวยมันเจอโคลนมาได้ครับ
ไม่เป็นไรรับได้รับได้ รับได
เออ้ ได้ที่หนอ
รับได้ค่ะ
อันนี้
สวัสดีช่วงเช้าเช้า
พวกเราเฮ้ยได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมเหรอ
อ๋อท่วมอยู่อยู่
เฮ้ยเคยเคยได้ยินแต่สุโขทัยน้ำท่วมเหรอพวกเราเฮ้ยอ่ะ
โคกระเหยน้ำท่วมเอานะไม่เป็นไรหรอก
เออ ในในรอบกี่พันปี
เจ็ดเจ็ดปีเจ็ดปี
พันปีจริงอ่ะ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดปี
ไม่โย
ไม
จะปีไม่โย
่ ก็ครั้งล่าสุดตอนแสงสมชัยขี่รถผ่านขับรถผ่านในโคกระเหยดิ
เออ
เออสมัยเอ่อน้ำท่วมแล้วถนนมันขาดตรงไอ้ร้าน ร้านไอ้อันนี้นะร้านต้อมเจริญยนต์น่ะ อ่าแล้วแสงสมชัยวิ่งเข้าโคกระเหยไงได้เจ็ดปีแล้ว
ได้ยินว่าอันนี้ก็
ได้ยินอะไรได้ยินอะไรอีก
เอากันเพราะอะไรน้ำท่วมก็ได้ยินข่าวว่า
อ๋อ
มิดเลยอ่ะ
อ๋อขอบคุณที่ถามไทยค่ะขอบคุณขอบคุณป่าเยยที่ถามไทยโอ้ขอบคุณที่เป็นห่วงเออก็
นะก็เป็นห่วง อ่าไม่ห่วงพวกอะไรห่วงที่ไหนวะเนี่ย
อ๋อ <laughs> ก็สบายดีมันก็ไม่ได้ท่วมนานอะไรดังค่ะประมาณสักสิบสองชั่วโมงนะ
อ๋อทุกทุกวัน
เต็มที่
ทุกวันเป็นนักข่าวเหรอ
ทุกวันเป็นนักข่า
อ๋อนักข่าวพวกอะไรนะ
วนักข่าวของระเหยค่ะ
โอ้ยมาอยากสัมภาษณ์เลยวะ
โอ้ยสัมพันธ์โอ้ยอันนี้อันนี้เป็นนักข่าวของระเหยมือมือ
วันนี้วันนี้ เที่ยวได้วงไหน
มือใหม่มือใหม่
เที่ยวได้วงไหนดีแล้วน่าจะมือเก่าแต่นานแล้วไม่รู้ภาษา เนี่ยคนอะไรนะคนสวยจริง
โอ้ไม่ได้ยิงเราเราไม่กล้าเราไม่กล้าไง
พูดอะไรเสรีครับ
ก็ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้เจพึ่งเจพึ่งเอ่อ
เสรีครับ อันนี้
ผลักผลักผลักความรู้สึกออกมา
จำเตรียมเขาได้เท่าไรเดือนหนึ่งก็เป็นล้านเลย
เอ้ยอันนั้นก็เข้าใจเขาอยู่เนาะแต่เราเราคิดว่าเราทำไม่ได้ไง
มัวแต่ปล่อยไก่ปล่อยนก
เอ้ ย แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ให้เจพึ่งอย่างดีเลยเอออุ้ย
เอาก็เป็นเนี่ย
เมื่อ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 เช้าเมื่อเช้านั่งอ่าน
ไม่เป็นก็ไม่มีคนดูเลย
นั่งอ่านคอมเมนต์น่ะไปเยอะเอ้ยเราอุ้ยเราซึ้งใจมากเลยที่มีที่มีเขาเป็นกำลังใจให้เรา
นี่แหละคน คนมันจะรวย
อู้สาธุสมพรปากจ้ะให้ไปเย้ยรวยด้วยถ้าหนูรวยหนูไม่ลืมไปเย้ยหรอกไม่ลืมเอฟ
ไม่รวยได้ไงเห็นไหมไอ้นั่นอ่ะไอ้คนภาคใต้อ่ะ
ซีด้วย อะไร เวลา
เก้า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 แล้วก็เจ็ดครับหกสิบล้านครับ
อ๋อ หกสิบล้านใช่ไหมอันนั้นรวยจริงเลยรวยจริงรวยจังจ้ะ อ่า
เมื่อกี้นี่ก็คนชัยภูมิ
อันนี้ อันนี้ทีมงานของเรานะคะอันนี้รถที่หลังหลังบริษัทเรา
สี่สิบแปดล้าน
วันนี้เราจะพาสุดหล่อ สุดหล่อคันนี้ ขนเอ่อแมวยักษ์ไป แมวยักษ์ไปไปไปเที่ยวสายตรีหก อ่าเดี๋ยวเราค่อยติดตามตอนต่อไปว่า ว่าเจ๊พึ่งจะ พาไปทำแบบไหนทำยังไง
อันนี้ก็กำลังจะรวยกันแต่ไม่มีเงินซื้อ
<laughs> โอ้ยตื่นเต้นอะหัวหน้าจอยไม่รู้เดินหาส่องอะไรนะ
ความสะอาดหน่อ
เดินอยู่นู่น
ย
ส่องอะไรก็ไม่รู้
อาบน้ำมาได้ครับ
เดินอ้อมรถอยู่นั่นแหละค่ะ
ตรงไหนอ่ะ
สายตรีหก
ฮะ
สายตรีหก งาน งานปากงาน
คุณบ่อไหนอ่ะ
งานปากงานปาก
คุณบ่อไหนอ่ะ
งานปาก ปากเลย
สายที่หกเหนือใต้
ตรงตรงข้างอ่ะอ้อยตรง ตรงตรงข้ามเทศบาล
โอเค
เทศบาลบึงเจริญเลย
ทางทิศเหนือทางทิศใต้
ตรงข้าม
ฝั่งนี้ฝั่งนู้น
ตรงข้ามตรงทางใหญ่ลงไปเลย
ตรง
ตรงที่ขายต้นยูยูคาน่ะขายพันยูคาน่ะพันน้อยน่ะ
อ๋อ
อ่าอันนั้นแหละป้าป้าของหนูป้าป้าหนู
เออปากที่แถวนั้นอ่ะ
โอ้ป้าขี้อ๋อ ป้าเยอะป้าเยอะบอกว่าป้าขี้ โอ้ย
ไม่อยากว่า
ไม่อยาก พูดกับหนูหน่อย พูดกับหนูหน่อย อืม แล้วก็ล้างเตรียม อันนั้นอันนั้นรถเกี่ยวเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก็ถอดถอดถอดอะไรบ้างแล้วแหละอีกสักเดือนกว่าๆก็ได้ออกงานแล้วค่ะ รถเกี่ยวนี้เดี๋ยวเจ๊พึ่งก็ไปทำหน้าที่ หน้าที่เดินเช็คเที่ยวเช็คโอ้เช็คไร่สิเออไม่ใช่เช็คเที่ยวเนาะเช็คไร่ เช็คไร่ข้าวถึงฤดูเกี่ยวเกี่ยวข้าวเราก็ไปเกี่ยวข้าว ก็สักเดือนกว่าทุกคนก็จะได้เห็นเจ๊พึ่ง พาไปชมทุ่งนา ก็ ก็ตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเนาะค่ะ ในเมื่อโอกาส เฮียมอบให้ก็ ก็เจ๊พึ่งก็ตั้งใจตั้งใจทำ จะทำให้ดีที่สุด ขอบคุณสุดท้ายแล้วก็ยังขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ ที่ ที่ให้กำลังใจเจ๊พึ่งมาอย่างล้นหลามเลย ขอบคุณสำหรับ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแรงผลักดันขอบคุณมากๆขอให้ เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งร่ำรวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญเจริญกันทุกคนนะคะมีหนี้มีสินตรงไหนก็ขอให้หมดหนี้หมดสินไปคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง ขอให้อายุมั่นขวัญยืนทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีกำลังใจยิ้มให้ยิ้มให้ตัวเองในทุกๆเช้าแล้วเราจะมีพลังในการทำงานขอให้ทุกคนได้รับพลังบวกจากเจ๊พึ่งนะคะเจ๊พึ่งก็ จะทำ ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งทุกคนและยินดีน้อมรับทุกๆคำติชมนะคะยินดีน้อมรับทุกคำติชมบางครั้งเจ๊พึ่งอาจจะพูดพูดอาจจะเอ่อไม่เข้าหูบ้างก็ขอโทษเพราะว่าการเป็นตัวตนของเจ๊พึ่งบางทีเราเป็นคนบ้านๆก็ก็ ก็บ้านๆเนาะ <laughs> ไม่รู้จะจะพูดจะพูดว่ายังไง เนาะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณวันนี้เราก็ก่อนเราจะไปทำงานก็มาทักทายกับเจ้าแมวยักษ์โอเคค่ะ แล้วเราจะพบกันในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะเข้าไปอ่านและไปตอบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ